พูดถึงเรื่องการใช้ไฟฟ้าวันก่อนมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งค่ะมีการโพสต์เรื่องราวนะคะบอกว่ามีเสาไฟฟ้าส่องสว่าง
อืม
ที่เชียงใหม่เกิดไฟรั่ว
ค่ะ
อา
ที่เอาไขควงมาวัดไฟให้เห็นกันเลยไง
ก็คือ ใช่แล้วก็คือมีคนไปจับแล้วบอกเอ้ยไฟดูดหรือเปล่านะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้วค่ะอย่างภาพที่ก่อนหน้านี้นี่ได้เห็นกันไป
ค่ะ
ครับ
นะคะที่มีการนำไขควงวัดไฟฟ้าไปจิ้มที่เสาไฟฟ้าส่องสว่างนะคะที่ตั้งอยู่เกาะกลางถนนหน้ากาดฝรั่งตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงเชียงใหม่แล้วพบว่าเอ้ามันมันมีกระแสไฟวิ่งอยู่งั้นน่ะนะคะแล้วก็ระบุข้อความว่าเสาไฟกิ่งตั้งอยู่บริเวณถนนหน้ากาดฝรั่งแม่ริมมีไฟรั่วนะครับผมโดนดูดที่เท้าตกใจเกือบล้มอันตรายมากกลัวคนอื่นจะโดนเหมือนกันกลับบ้านมาเอาไขควงวัดไฟมาให้ดูเลยฝากแก้ไขด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้อยากให้ขยายช่องทางเดินสำหรับคนข้ามถนนหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ครับ อืม
เมื่อวานนี้ค่ะแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่สองฝ่ายวิศวกรรมค่ะส่งเจ้าหน้าที่มาเลยมาตรวจสอบเสาไฟฟ้าต้นดังกล่าวก็พบว่ามีกระแสไฟจริงๆค่ะแล้วก็ได้ตัดกระแสไฟฟ้าตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าสาเหตุมาจากสายไฟฟ้าด้านในเสาไฟมันเกิดชำรุดค่ะก็เลยไฟรั่วนี่เจ้าหน้าที่ก็ขึ้นกระเช้าไปซ่อมแซมกันนะคะเปลี่ยนสายไฟใหม่ค่ะแล้วก็ได้มีการตรวจเช็คเสาไฟกิ่งบริเวณถนนสายนี้ทั้งหมดประมาณกว่าพันต้นให้ประชาชนได้สบายใจนะคะแล้วก็ฝากประชาชนขอให้ข้ามถนนบริเวณทางข้ามปกติเพราะว่าช่องที่ตั้งไฟกิ่งนั้นไม่ได้ทำไว้สำหรับให้ข้ามถนนนะคะเพราะถ้าเกิดฝนแล้วยิ่งถ้าเกิดฝนตกอันนี้เตือนไว้ก่อนเลยถึงแม้ว่าจะมีการซ่อมแซมอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะแต่เตือนไว้ล่วงหน้าเลยถ้าฝนตกอย่าไปจับเสาไฟเด็ดขาดเพราะมันอาจจะมีความเสี่ยงไม่ว่าไม่ใช่แค่ที่เชียงใหม่นะคุณผู้ชม
อืม อืม ครับ อ๋อ ครับ
ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
อืม เอาแล้วอันนี้จริง
ค่ะ
ๆ เหมือน เอ่อ ที่ข้อมูลที่เราลงว่าเป็นบ้านแหวนหางดงนี่ผมว่าไม่น่าใช่นะ
เหรอ
ค่ะ
เป็นที่แม่ริมนะฮะ อันนี้คือกาดฝรั่งแม่ริมนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานไงว่ากาดฝรั่งเนี่ยจะมี จะมีสองที่
หลายที่อา
โอ
มีหลายที่ในเชียงให
ค่ะ
้
ม่นะครับ อันนี้เป็นกาดฝรั่งแม่ริมนะฮะ
โอ้ค่ะ โอ้ขอบคุณคุณเกณฑ์ค่ะคนในพื้นที่เลย
อืม
เอ่อ ตรงหางดงนี่อยู่ใกล้บ้านผม
ค่ะ
โอ้ค่ะ
อา
อืม
นะคะอา
คุณเกณฑ์อยู่จอมทอง
อยู่จอมทองนะ
ค่ะ
แต่ก็
ค่ะ
แต่ก็ แต่ก็ แต่มี มีบ้านในเมืองด้วยอีกหลังหนึ่ง
อืมค่ะ
อาแต่คุณรู้
เออ
รู้แหละว่าคุณคงไม่ข้ามถนนแบบนั้นใช่ไหม
ฮะ
คุณคงไม่ไม่ไม่ใช่
ไม่ได้ตรงนั้นจุดนั้นเขาไม่ใช่ที่ข้ามนะ
รอดไม่ได้
อา
เออ
ช่องมันเล็ก
<laughs> ไม่คุณต้องบอกว่าอ๋อไม่ผมเคารพกฎจราจร
อ๋อไม่ ช่องมันเล็ก
เล่นตัวเองเจ็บน้อยที่สุดนะ
เออ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ